สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเลือกช่อง A B นะครับของ ICOM วี เก้าแปดแปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ICOM วี เก้าแปดแปด รองรับ สอง ย่านความถี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกช่อง A B พร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับอ่านะครับ อ่ามันมาอย่างนี้นะครับ บางท่านก็อยากจะวออ่าช่องที่ข้างล่างนะครับอ่ามันก็หา อ่าที่กดไม่ไปนะครับอ่าทีนี้นะครับ วิธีเลือกช่อง A B นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด ยู วี หนึ่งทีครับอ่า ยู วี ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะ กระโดดมาข้างล่างกด ยู วี ก็กระโดดไปข้างบนก็กดส่งได้เลยนะครับ กดวอออกได้เลยนะครับอ่าวิธีเลือก อ่าช่อง A B นะครับอ่าหรือเราจะอยู่นอกช่อง Memory ก็ได้นะครับ ถ้านอกช่อง Memory ก็กด ยู วี แช่ไว้นะครับอ่าให้ช่องมันหายเห็นไหมครับ ก็เลือกได้เหมือนกันครับอ่า A B เห็นไหมครับอ่าวิธีอ่าเลือกช่อง A B ของ ICOM วี เก้าแปดแปด นะครับอ่ะก็ไม่ยากนะครับอ่าวิธีเลือกช่อง A B นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ